กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้นะครับ ตรงกับวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 สำหรับคลิปนี้กระผมก็มีข่าวสารความคืบหน้า โอนเงินไร่ละ 1,000 บาท นาปีและนาปรังปี 68/69 มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ หลังจากที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.นะครับ ได้ทำการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาปีและนาปรัง ไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่ รับสูงสุดครัวเรือนละ 10,000 บาท เริ่มโอนตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ ถึงวันที่ 4 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานะครับ แต่นะครับยังมีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาปรังอีกจำนวนหนึ่ง และชาวนาปีครับ รวมประมาณ 2.91 ล้านครัวเรือนนะครับ และทางธนาคารธ.ก.ส.นะครับ ได้อัปเดตนะครับ การโอนเงินช่วยเหลือกลุ่มตกหล่นรอบใหม่นะครับสำหรับนาปรังนะครับ ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.นะครับ จะมีการโอนเงินให้นะครับ ในวันที่ 10 กันยายน 2568 นะครับ รอบที่ 1 และวันที่ 20 กันยายน 2568 รอบที่ 2 วันที่ 30 กันยายน 2568 เป็นงวดสุดท้ายนะครับ ซึ่งชาวนาปรังนะครับจะได้รับครบในวันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับ ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปี 2568/69 นะครับ ทางธนาคาร ธ.ก.ส.นะครับ จะมีการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาปีนะครับ โดยโอนทุกวันที่ 3 และวันที่ 18 ของทุกเดือนจนครบนะครับ ครับสำหรับพ่อพี่น้องชาวนาปรังนะครับ ทางธ.ก.ส.นะครับก็จะโอนเงินเข้าบัญชีในวันนี้นะครับ วันที่ 10 กันยายน 2568 ส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ต้องรออีกรอบหนึ่งคือวันที่ 20 กันยายน 2568 และ วันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาปีก็ต้อง รอตามรอบนะครับ คือ ทุกวันที่ 3 และวันที่ 18 ของทุกๆเดือนนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ได้นำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ